สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูเมย์ในหน่วยของสมาชิกอาเซียนนะคะ แล้วในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสมาชิกอาเซียนของเรานะคะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดินก็คือตราที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของประเทศต่างๆ ซึ่งจะมีการใช้สีแล้วก็ตีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะเรียนสัญลักษณ์ตราแผ่นดินนั่นเองค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ตราสัญลักษณ์แผ่นดินตราที่หนึ่งนะคะ เป็นตราของประเทศอะไรคะเด็กๆ เห็นธงชาติไหมคะ ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ตราแผ่นดินของไทย นั่นก็คือ ตราครุฑนั่นเองค่ะ ต่อไป ตราแผ่นดินของประเทศอะไรคะเด็กๆ กัมพูชานั่นเองนะคะ เป็นรูปฉลองพระองค์ครุยคลุมพานแว่นฟ้าค่ะ เบื้องล่างสุดของรูปทั้งหมดนะคะ เป็นแพรแถบแสดงข้อความว่า พระเจ้ากรุงกัมพูชาด้วยอักษรเขมรนั่นเองค่ะ ตราแผ่นดินประเทศที่สามคือประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศลาวนั่นเองนะคะ สองข้างล้อมด้วยรวงข้าวสุก เป็นรูปวงพระจันทร์ ระหว่างกลางของสองปลายรวงข้าว มีรูปพระธาตุหลวงนั่นเองค่ะ ตราแผ่นดินประเทศที่สี่คือประเทศอะไรคะ นี่ก็คือตราแผ่นดินของสาธารณรัฐแห่งสภาพพม่านั่นเองนะคะ นี่ของประเทศพม่านะคะ ต่อไป ตราแผ่นดินประเทศที่ห้าก็คือ ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ ประกอบด้วยส่วนหลักๆอยู่ห้าส่วนนะคะเด็กๆ ก็คือโล่ เสือโคร่งสองตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง และดาวสีเหลืองสิบสี่แฉก และแถบผ้าค่ะ ต่อไป ตราแผ่นดินของประเทศที่หกก็คือ ตราแผ่นดินของอินโดนีเซียนั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือตราของอินโดนีเซีย มีชื่อว่า ตราพระยาครุฑ ปัญจศีล ลักษณะเป็นรูปพญาครุฑ กลางพญาครุฑนะคะก็มีรูปโล่ ภายในโล่แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะเด็กๆ มีหัวควายป่า ต้นไทร ดอกฝ้าย แล้วก็ช่อรวงข้าวนั่นเองค่ะ ต่อไปตราแผ่นดินของประเทศที่เจ็ดก็คือ ตราแผ่นดินของบรูไน ประกอบด้วยสัญลักษณ์อยู่ห้าอย่างนะคะก็คือธง ร่ม แล้วก็ปีกนก แล้วก็มือทั้งสองข้าง แล้วก็ซีกวงเดือนหรือพระจันทร์เสี้ยวนั่นเองค่ะ ต่อไป ตราแผ่นดินที่ประเทศที่แปดนะคะก็คือ ตราแผ่นดินของฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือของฟิลิปปินส์นะคะ ต่อไป ตราแผ่นดินของประเทศที่เก้าก็คือ ตราแผ่นดินของเวียดนามนั่นเองนะคะ มีรูปดาวสีเหลืองบนผืนสีแดง มีรูปเฟืองแล้วก็รวงข้าวค่ะ ต่อไป ตราแผ่นดินของประเทศสุดท้ายก็คือ ตราแผ่นดินของสิงคโปร์นั่นเองนะคะ เป็นรูปสิงโตแล้วก็เสือนะคะ ถือโล่สีแดง มีรูปดาวห้าแฉกสีขาวห้าดวง แล้วก็พระจันทร์เสี้ยวสีขาวนั่นเองค่ะ นี่ก็คือตราแผ่นดินของสิบประเทศอาเซียนนะคะ ที่ครูมิวนำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องสัญลักษณ์ตราแผ่นดินนั่นเองนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัญลักษณ์ตราแผ่นดินของสมาชิกอาเซียนของเรา มีความหมายแล้วก็การใช้สีที่แตกต่างกันใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะครูเมย์ก็มีใบงานมาให้เด็กๆหนึ่งใบ เป็นใบนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประเลขเจ็ด อาราบิกเจ็ดไทยให้เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องสวยงามเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมระบายสีรูปภาพด้านบนที่มีทั้งหมดกี่รูปเด็กๆลองนับดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปลงมาให้คุณครูประจำชั้นได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ